สวัสดีครับผม วันนี้เราพามาดูชุดน้ำระบบเปิดราคาประหยัดกันนะครับผม ราคาจะอยู่ประมาณในช่วงไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม นี่นะฮะ นี่เป็นปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำนี่ครับแท้งน้ำนี่โฟครับผม นี่เป็นบล็อก ซี พี ยู นะครับผม ใช้แบบสายยางนะครับ หม้อน้ำขนาดสามตอนนี่ครับขนาดสามตอน ของถูกครับผม งานดีประกอบไม่ยาก ผมบอกเลย สบายสบาย ส่วนรายการและราคาเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม อยากรู้อะไรเพิ่มเติมสอบถามอะไรเพิ่มเติม สอบถามเข้ามาทาง inbox ได้เลยครับผม ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำครับผม สวยๆ เย็นๆ